สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนซิตี้พบกับลีดส์ยูไนเต็ดราคาต่อรองเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบ2ครับเจ้าถิ่นแมนซิตี้ทีมจ่าฝูงผลงานในลีก5เกมหลังสุดชนะ4แพ้1เกมลีกนั้นล่าสุดบุกไปตบเลสเตอร์ 0-2 กลางสัปดาห์ลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกก็เปิดบ้านเชือดดอร์ทมุนด์มา 2-1 เกมนี้จะต้องรับการมาเยือนของลีดทีมอันดับ11ฟอร์มในลีก5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเชฟยู 2-1 นัดนี้เจ้าบ้านไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับส่วนทีมเยือนจะขาดอดัมฟอร์ชอที่บาดเจ็บและจะหมดสิทธิ์ใช้งานแจ็คแฮร์ริสันที่ยืมตัวมาจากซิตี้เจ้าบ้านแมนซิตี้ชื่อชั้นดูดีกว่าชัดเจนแถมฟอร์มในสนามก็ยังคงทำได้ยอดเยี่ยมต่อเนื่องเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะบดเอาชนะทีมเยือนไปได้ไม่ยากครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยแมนซิตี้สกอร์ที่คาดแมนซิตี้เปิดบ้านตบลีด 2-0 ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแอสตันวิลล่าราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูกเจ้าบ้านลิเวอร์พูลทีมอันดับ 7 ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุดโชว์ฟอร์มดีบุกไปชนะอาร์เซนอล 0-3 กลางสัปดาห์ลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกบุกไปแพ้เรอัลมาดริด 3-1 นัดนี้ต้องรอรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทีมอันดับ 9 ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านตบฟูแล่มมา 3-1 นัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มีโจเอลมาติปเวอร์เจลฟานไดโจโกเมสและจอร์แดนฮันเดอร์สันที่บาดเจ็บส่วนทีมเยือนจะยังไม่มีแจ็คกีลิตที่บาดเจ็บทั้ง 2 ทีมยังคงลุ้นที่จะเก็บแต้มเพื่อแซงขึ้นไปติด top four นะครับนัดแรกที่เจอกันเมื่อต้นฤดูกาลแอสตันวิลล่าเคยถล่มชนะลิเวอร์พูลถึง 7-2 เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลที่มีเกมสำคัญกับเรอัลมาดริดในถ้วยแชมเปี้ยนลีกรออยู่ช่วงกลางสัปดาห์อาจส่งผลให้เกมนี้ทีมหงแดงอาจจะต้องจัดผู้เล่นลงสนามแบบไม่เต็มสูบน่าจะมีการพักตัวหลากหลายคนเอาไว้ดวลกับเรอัลมาดริดทำให้เกมนี้แอสตันวิลล่ามีลุ้นบุกมาเก็บแต้มกลับออกไปได้ครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยแอสตันวิลล่าสปอร์ติคาดแอสตันวิลล่าบุกมาเสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 ต่อกันที่คู่สุดท้ายระหว่างคริสตัลพาเลซพบเชลซีราคาต่อรองเปิดมาที่เชลซีต่อ 1 ลูกเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซทีมอันดับ 13 ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกไปเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 นัดนี้ที่ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีทีมอันดับ 5 ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดย 1 เกมที่แพ้คือเกมลีกนัดล่าสุดที่แพ้คาบ้านให้กับเวสต์บรอมวิช2-5 แต่กลางสัปดาห์คืนฟอร์มเก่งบุกไปชนะปอร์โต้ 0-2 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มีมามาดูซาโก้ เวนเฮนเนสซี่ เจมส์แม็คคาที่ เจมส์ทอมกิน นาธาเนียลคลาย และนาธานเฟอร์กูสันที่บาดเจ็บ รวมทั้งจะหมดสิทธิ์ใช้งานมิชชี่บัชเชยยี่ที่ยืมตัวมาจากเชลซี ส่วนทีมเยือนจะขาดเดียโก้ซิลวาที่ติดโทษแบนนะครับเทียบฟอร์มเชลซีเหนือกว่าแน่นอน แต่คริสตัลพาเลซเองช่วงหลังก็เล่นในบ้านได้ดีนะครับ เชื่อว่าเกมนี้พาเลซมีโอกาสยันเสมอได้ หรือหากแพ้สกอร์ก็ไม่น่าขาดครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยคริสตัลพาเลซสกอร์ที่คาดคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอเชลซี 1-1
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าและจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน